ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นอะไรกันครับ
เล่นดู
สู้กันเหรอมีตัวอะไรจะมาสู้เหรอมีตัวสัตว์ประหลาดใช่ไหมครับ
สัตว์ประหลาดก็ดีล่าไดโนเสาร์พ่นไฟ
อ่า
ตีเล็กตีเล็ก
ทีเล็กเขียวเหรอ อันนี้ มีปีกใช่ไหมเหมือนมีปีกใช่ไหมไม่รู้ตัวอะไรนะ
มีปีกเหมือนนก
แล้วตัวนี้ล่ะตัวใหม่นี่เป็นกรรมการใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่มันบีบตาได้ด้วยนะ
ยังไงบีบตายไงอย่างนี้เหรอบีบดิ
ดูนะ นี่
ไอ้ยะตาถลนเลยตัวนี้เป็นกรรมการนะลูกนะ
กรรมการตาหล่น
ครับผมทีนี้เราเลือกกันตัวละสองทีละสองตัวฟากละสองตัวน่ารักจะเอาตัวไหนครับ
ตัวนี้กับตัวนี้
เอาเหรอให้ป๊าป๊าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
และจะเอาตัวนี้ด้วย
อันนี้เป็นทีเล็กส้มกับก็อดซิลล่าใช่ไหม
ใช่
โอเคยกที่หนึ่งเริ่มได้ตัวนี้สู้กันนะตัวนี้สู้ก่อนอันนี้ลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนสู้ทีละตัว
ตุ้ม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  ตัว
ตัวนี้เป็นกรรมการนะครับตัวนี้กรรมการอยู่
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้
เอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนมาก่อนป๊าป๊าจะส่งก็อดซิลล่าก่อน
ตัวนี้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 
โอเคงั้นเอาตัวนี้ลงก่อน
โอเค
โอเค
ตุ้ม
ยกที่หนึ่ง เริ่มได้อุ้ยโอ้ย
Round one.
เอือ
อุ้ยสู้ได้ไหมเนี่ยยังไม่สู้ไม่ได้ สู้ไหวสู้ไหวมาเลย มา
เยอะอะ ลงไปได้
อ้าวมา
ต่อไป
ต่อไปตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้จะพ่นไปนะ
สู้ไหว สู้ไหว อันนี้ไม่แพ้แล้ว ทีนี้
อ่ะ
พ่นไฟมาสู้บ้าง พ่นไฟอุ้ย อุ้ย อุ้ยพ่นไฟบ้าง โอ้ยกรรมการโอ้ย โอ้แพ้แล้ว
กรรมการแพ้
ครับผมเริ่ม
ล่ะ
ยกที่สอง ก็อดซิลล่าสู้กับทีเล็กเขียว
Round two.
เยอะอ่ะ
หนึ่งสองสามอุ้ย เอาหางรับได้เอาหางรับได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย มานั่งมานั่งมานั่งอย่างนี้
ต่อไป ตัวไหนเนี่ย
ต่อไป ทีเล็กส้ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหางฟาด อุ้ย
ตุ้ม
อุ้ย
ตุ้ม
เอ้ยอุ้ย
เลย
เอ้ย อุ้ยเอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ตุ้ม
อุ้ยอุ้ยกระโดด อุ้ย มานี่มานี่ มานี่
ร้อน
เอา Siren Head มาจากไหนเนี่ย
ตาก
Dark Siren Head ใช่ไหมครับ
ตากใจเล็ก
ตัวนี้มาเป็นกรรมการแทนนะครับ Dark Siren Head มาเป็นกรรมการแทน ยืนเฝ้าเนี่ย เอา เริ่มใหม่ 1 2 3เริ่มได้
ไม่โดนหรอก
เฮ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก
อุ้ย
ไม่โดนหรอก เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนหรอกเอาอะไรเนี่ยเฮ้ย ยอมยังยอมยัง
ยัง
ยอมไหม อันนี้ใส่เสื้อไดโนเสาร์ก็มีไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมครับน้องน่ารักชอบไดโนเสาร์เหรอ
ตุ้
เอ้ยเอ้ย
ม
ทีนี้กรรมการมาแก้แค้นแล้ว เฮ้ย แมว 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 มา อะไรนี้ เอา
กดดีลา
โอเค
กดดีลายังแพ้
ยังแพ้อ่ะ มา นี่มาแก้แค้นแทนละ เอา อะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย
เอสเอสไปหัวไป
ไลท์เฮดเหรอไลท์เฮดเหรอ
ไลเอสตุ้ม อี ตะ อู อู ตุ้ม
นั่งลงนั่งลงนั่งลงดิ
อา
หางฟาด หางฟาด
ไม่โดนแล้ว ไม่โดนแล้ว
พ่นไฟ พ่นน้ำ พ่นน้ำ
ตุ้มตุ้ม
พ่นน้ำ พ่นน้ำ
ป๊าป๊าเอาตีเล็กตัวนี้ด้วยได้ไหมตีเล็ก
ได้ครับได้ ตัวไหนตัวไหนโชว์มานี่ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้มาร่วมด้วยเหรอ
ป๊าป๊าตัวนี้
ทีเล็กฝั่งน้องน่ารักนะตัวนี้ มาร่วมด้วยเหรอ
มันร่วมด้วย
นี่ป๊าป๊าก็มาแล้วมาสองแล้วทีนี้มาสองแล้ว
ตัวนี้ลูก
ตัวนี้ลูกมันเหรอ
ตัวนี้ลูกมันตัวนี้อยากเอาไก่
อ๋อ เอามา
มา
เอาป๊าป๊ามาสองตัวแล้วทีนี้
ตัวนุ่มๆนุ่มๆ
อุ้ย อุ้ย
แข็งแข็ง
โอ้ยจัดการเจ้าของแล้ว
อี
ตัวนี้พ่นน้ำตัวนี้พ่นไฟ
ดึง อี
พ่นน้ำ
อี
ตาถลน ตาถลน ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ปล่อยพลังแสงจากลูกตา ตัวนั้นเหลือตัวนั้นเหลือตัวนั้น เนี่ยตัวนั้นไง
เหลือตัวนี้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมเฮ้ยปล่อยพลังแสงจากลูกตา
บอลนะ
แสงลงจากลูกตา
บอลไปบอลไป
สู้กัน ปะทะแสงกันปะทะแสง
ไม่ต้องกัน ไม่โดนแล้ว
ปะทะแสง
แต่ก็ อุด
เฮ้ย
เล็ก
เอา หลบได้เหรอ หลบได้เหรอ
เซ่
อุ้ย อุ้ย
Today
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Today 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 Today
อุ้ยเอาไปเนี่ย มา
Today
ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วอุ้ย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 
ป๊าป๊า ป๊าป๊าได้ตัวไหนอีก
โอ้เนี่ยมันหมดแล้วเนี่ย ทีนี้มา3ตัว พร้อมกัน
Round 3.
มาสู้ไหวไหม
สองตัวนี้อีกขีตุก
อ๋อโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาหางไฟฟาด เอาตัวนี้ไปแล้ว รวมพลัง
ตาไป
รวมพลัง นี่มันรวมพลังแล้ว
นับตัวนี้จะเอาอัน
เอา โอ้ รวมพลังแล้วหลังจากนี้เป็นยกสุดท้ายแล้ว ทีเล็กส้มกับก็อดซิลล่ารวมร่าง
หลังจากนี้เราจะเอาตีเล็ก
กับอะไรไลเฮด
ลายเอสตรงกันเป็น
ผสมกัน
ไป
ผสมกันเป็นฮักเหรอ
ตัวนี้มีหมัดด้วยนะ
อ๋อโอเค ยกสุดท้ายเป็นยกตัดสิน
จุน
พ่นไฟกับพ่นน้ำพร้อมกันเอา
เดี๋ยวก่อนดิ
พร้อมยังอ่ะ
ต่อแล้ว
โอเคพ่นไฟกับพ่นน้ำพร้อมกัน
ยืด
แข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งจริง พ่นไฟพ่นน้ำ อุ้ยรวมพลังก่อนสิรวมพลังก่อนรวมพลังก่อน รวมพลัง ยกที่สองเพิ่มพลัง ขั้นสุดยอด ไอ้โล เอานี่ไดโนเสาร์ตัวจริงมาแล้วเหรอ รักเป็นไดโนเสาร์ตัวจริงเหรอเฮ้ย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  อะไรเนี่ย เฮ้ยชนะแล้วเหรอ
ใช่
โอ้เฮ้ยรักเป็นไดโนเสาร์ตัวจริงใช่ไหม เอ้มาดูที่ตัวจริงจริงเปล่าเนี่ย อ๋อเนี่ยมีเสื้อไดโนเสาร์นี่เหรอเลยมีพลังไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหนี่จะเก่งเกินไปแล้วนะเนี่ย นี่สู้กับป๊าป๊าทีไรป๊าป๊าแพ้ทุกทีเลยอะ
นี่
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกกันไหม
สนุก
โอ้และสู้กันนี่ป๊าป๊าแพ้น้องน่ารักตลอดเลยนะ
ใช่
โอ้และแสดงว่าน้องน่ารักมีพลังไดโนเสาร์ที่น้องน่ารักบอกใช่ไหมใส่เสื้อไดโนเสาร์นี่ใช่ไหมครับ โอ้โห ป๊าป๊าสู้ไม่ไหวเลยวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
โอเค
โอเคไว้วันหลังมาสู้กันใหม่นะครับ
เล่นดูอีกได้ไหม
ได้ครับวันหลังมาสู้กันใหม่นะครับ
โอเค
โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ดุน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 มาดูกัน
โอเค
ดูกันตุ้ม
อืม
กดไลค์กดแชร์ช่องน่ารักด้วยนะครับขอบคุณครับ